สวัสดีครับและสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการ แสดงแล้วก็แนะนำสอน เกี่ยวกับเทคนิค ที่นักมายากลทั่วโลกได้ใช้กันเราเรียกกันว่าการนับไพ่หลอก การนับไพ่หลอกมีด้วยกันหลายอย่างหลายแบบแต่ที่เป็นที่นิยม ใช้กับมายากลไพ่ประเภทชิ้นก็คือไพ่ 4-5 ใบหรือไพ่เพียงไม่กี่ใบนั้นนะครับเราเรียกกันว่า MC Count MC Count ย่อมาจาก ชื่อของ นักมายากลระดับตำนานชาว ต่างประเทศนะครับชื่ออเล็กซ์ เอมสเลย์ MC เขาดั้งเดิม คุณอเล็กซ์ เอมสเลย์ใช้ชื่อไว้ว่า The Ghost Count Ghost Count ก็คือการนับ หลอกลวงนะครับก็คือ ทำให้เห็นเหมือนกับไพ่ที่นับอยู่ในมือ4ใบ นะครับ ด้านหลังเหมือนกันหมด เป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> ในขั้นแรกผมจะหงายไพ่ก่อน1ใบ ไว้ใบที่3นับจากด้านบน หลังจากนั้นโบกมือเบาๆ ไพ่ทั้งหมดจะคว่ำหมดทุกใบ พอโบกมืออีกครั้งไพ่ก็จะไปหงายอยู่ใบล่างสุด อันนี้คือ เป็นแบบเบื้องต้นนะครับที่ไปใช้ร่วมกับมายากลไพ่ชิ้นหรือว่ากลไพ่อื่นๆ ต่อไปนี้จะเป็นเทคนิคการสอนแบบ ค่อนข้างละเอียด ในขั้นแรก ใช้ไพ่ที่มีความลื่นไม่มากนะครับ ถ้าไพ่ลื่นมากนี่ มันจะวืดหรือว่า เลื่อนออกไปได้ง่าย ขั้นที่1หงายไพ่ใบที่3ไว้ก่อน เริ่มต้น มือที่จับไพ่กับมือที่แจกไพ่ มือที่จับไพ่ผมใช้มือซ้ายมือที่แจกไพ่ผมใช้มือขวา ดูนะครับ ซ้ายนิ้วโป้งดันออก1ใบ ไปข้างซ้ายของตัว หลังจากนั้นหยิบทุกใบออกมา ในขณะที่หยิบทุกใบออกมา ก็จะรวมทั้งหมด3ใบ ดันหยิบออกมา3ใบ จับประมาณ เกือบล่างสุดนะครับแล้วก็ดัน2ใบไปข้างหน้าแต่ทำให้ดูเหมือนใบเดียว เวลาหยิบก็เป็นอย่างนี้นะครับ 1ดัน2จับ แล้วก็ดันออกไป เฉียงไปทางด้านซ้ายมือ2ใบ ในขณะเดียวกัน ไพ่ใบแรกที่ นับออกไปแล้วเตรียมที่จะเสียบไปด้านล่าง แล้วก็ใช้ นิ้วโป้งขวาหนีบ2ใบนี้ เสียบไปด้านล่าง แล้วก็ใช้นิ้วโป้งขวาของมือซ้าย กับนิ้วชี้หนีบออกไป2พยายามไม่ให้มันแตะนะครับ3และ4เท่ากับว่าไพ่จะไปอยู่ ใบล่างสุด ผมจะทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ1หยิบ2ใบ2เสียบเข้าไป3แล้วก็ใบสุดท้าย แล้วก็ใบที่เสียบมาเมื่อกี้ นับให้ดูเหมือน4ใบ ผมจะทำแบบหงายหน้าไพ่ท่านจะได้เห็นแบบชัดเจน เท่ากับว่าใบ คว่ำเราจะทำเป็นหงาย ส่วนใบหงายเนี่ย ผมจะใช้เป็น อันนี้เป็นใบแรกแล้วกัน ใบหงายผมจะใช้แทนเป็นใบคว่ำอย่างนี้นะครับ1ดันออกไป2ใบ2 3แล้วก็เลื่อนนิ้วเข้ามา4เห็นไหมครับใบสุดท้ายที่เราไม่ต้องการให้มองเห็นจะไปอยู่ใบล่างสุด ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ1 2 3 4คราวนี้เมื่อทำได้ชำนาญ การสลับไพ่ ไม่ควรจะเว้นไปอีกมือนิ้วนี้ วิธีที่ถูกต้องแบบที่สุดนะครับให้ดูเหมือนจริงเพื่อไม่เห็นว่าไพ่เกิดการสลับที่ <coughs> เป็นขั้นสูงขึ้นไปนะครับทำอย่างนี้ หงาย3คว่ำอยู่ใบที่3รวมทั้งหมด4ใบเริ่มนับ1 2หลังจากนั้นส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญ เสียบใบแรกที่ออกมาไปข้างล่าง พร้อมกับหนีบ2ใบนี้ เมื่อหนีบไปแล้ว ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ดัน ไปด้านขวา แล้วก็ใช้นิ้วโป้งซ้าย หนีบนับลงไป ดูอีกครั้งหนึ่งครับ1 2 3 4นับใหม่นะครับ 1 2 3 4ลองฝึกฝนดูนะครับ MC เขา หรือว่า Alex Emslie เขานะครับ คราวนี้ถ้าหากเราอยากจะลองเล่นเป็นมายากลแบบง่ายๆสักหนึ่งอย่างนะครับ ก็ลองใช้ รูทีนนี้ดู อย่างเช่นให้ผู้ชมเลือกไพ่หนึ่งใบ หลังจากนั้น เราจะหยิบไพ่อะไรออกมาก็ได้3ใบ ไพ่ใบที่ผู้ชมเลือกจะมีความพิเศษกว่า ใบอื่น ตรงที่เมื่อเราหยิบ3ใบนี้คว่ำ เอาไพ่ที่ผู้ชมเลือก เบอร์4ข้าวหลามตัดหงาย วางเสียบเอาไว้ด้านในกองรวบเข้ามา หลังจากนั้นเขย่าไพ่เบาๆนับไพ่ผลปรากฏว่าไพ่ได้หายไป แล้วก็ เราตัดไพ่ไพ่ก็จะเข้าไปอยู่ด้านในกอง มันมาจากเทคนิคอันแรกเพียงแต่ตัดไพ่ทับลงไปนะครับ ก็คือ 1 2 3 ใบอะไรก็ได้ เอาไพ่ ไว้ในตำแหน่งที่เราจะนับ MC เขา นับ 1 2 3 4 เท่ากับว่าใบที่หงายจะไปอยู่ใบล่างสุด หลังจากนั้นหยิบไพ่ทั้งสำรับมา แล้วก็เพียงวางทับ คลี่ออกมา ก็จะอยู่ คล้ายกับว่ามันอยู่ตรงกลางของสำรับ ลองฝึกดูนะครับไม่ยาก ใน Channel ผมนะครับ จะค่อยๆทยอย นำการแสดงแล้วก็การสอนวิธีการเล่นอีกหลายๆอย่างชอบใจกดไลค์ กด Subscribe ไว้นะครับ จะได้ติดตามข่าวสารกันต่อๆไปขอบพระคุณนะครับ